อีกเรื่องหนึ่งที่พระเดชพระคุณหลวงปู่อะค่ะท่านเคยพูดไว้เกี่ยวกับเรื่องอุ้ยท่านอยากจะเลี้ยงพระเยอะๆอะไรเงี้ยอย่างนี้เป็น
ครับ อืมครับผม
สมัยก่อนนี้ไง
ยังไงคะ
อืม
ก็แถวบ้านก็บอกว่าก็คุยกันว่าสมัยก่อนเนี่ย
อืม
หลวงปู่ไปอยู่วัดโพใหม่ๆนะอดอยากบิณฑบาตก็ไม่ได้เป็นพระบ้านนอกเนี่ย
ครับ ครับผม
วันหนึ่งที่หลวงปู่ไปบิณฑบาตแล้วได้กล้วยมาแล้วมาแบ่งกับหมาลูกอ่อนน่ะ
ครับผม
ท่านก็ตั้งอธิษฐานไว้เลยว่า
อืม
คือหมานี่ก็อดท่านก็อดเนี่ยนะ
ครับ
ภพชาติต่อไปจะได้อดเลยแล้วถ้าท่านมีปัญญาเนี่ย
อืม
ท่านจะเลี้ยงพระให้หมด เรื่องการขบฉันเนี่ยจะไม่ให้ลำบากเลยแล้วก็
อืม
คือเรียกว่าเหมือนอธิษฐานหรือว่าม้าเท่าไหร่เลี้ยงให้หมดเลยเงี้ยเพื่อจะได้เผยแผ่วิชาธรรมกายพระก็จะได้ทำวิชาไปอย่างเงี้ย
อืม อืม
จะได้ไม่ต้องมาลำบากเรื่องขบฉันเนี่ยวิชาธรรมกายก็ได้ กว้างขยายกว้างไกลออกไปอย่างเงี้ย
ครับผมอืม
ค่ะ
แต่พอมาเห็นปฏิปทา
โอ้แล้วพอมาเห็นหลวงพ่อท่านทำ
พอมาเห็นปฏิปทาของหลวงพ่อท่านขยายอย่างเงี้ย นะเนี่ยแบบพอนึกถึงหลวงพ่อก็จะ ปิติใจว่า
อืม
พระเดชพระคุณหลวงปู่เนี่ยคือพูดแม่นแล้วก็พูดว่าผู้สืบทอดวิชาธรรมกายเนี่ยจะขยายวิชาไปได้ทั่วโลก
อืม อืม อืม
แล้วก็คนจะมานับไม่ถ้วน
อืม
ซึ่งณปัจจุบันนี้วัดเราก็โอ้โหเรียกว่า
อืม อืม
พูดไม่ถูกเหมือนกันว่าแต่พูดว่ายังไง <laughs> มันเป็นที่ที่รวมสาธุชนได้มากที่สุด
อืม
แล้วโครงการของหลวงพ่อก็จะขยายออกไปอีกกว้างไกลมากที่สุดเนี่ยคือ
อืม
ตรงนี้ทำให้นะถึงได้ใช้คำว่า กูเกาะติดเลยกูไม่ไปแน่ <laughs> ใครจะไปก็ไปกูเกาะติดตรงนี้
อืม
โอ้
จริงเพราะว่าน้าองุ่นก็เห็นมาตลอดตั้งแต่เริ่มต้นจนกระทั่งปัจจุบัน
เพราะว่าก็น้าได้ยินได้ฟังเรื่องราวมาตลอดแล้วก็
ค่ะ
ครับ
ถึงผู้สืบทอดเนี่ยแล้วพอมาเจอหลวงพ่อก็จริงอย่างที่หลวงปู่ท่านทำนายไว้ว่าจะเผยแพร่ไปได้กว้างไกลแล้วก็
อืม อืม
จะไปทั่วโลกแล้วผู้คนก็จะมาศึกษาวิชาธรรมกายกันจนนับไม่ถ้วนอะไรเงี้ยซึ่ง
อืม
แล้วลองคิดดูที่ว่ามีใครนะคิดจะรวมคนพระ600,000
อืม
อ๋อ
ใช่ไหม
ครับ
ใครมีใครที่จะคิดนะรวมสงฆ์600,000หรือ
รวมสงฆ์เนาะอืม
รวมสงฆ์ทั่วโลก
อืม
ให้สงฆ์มารวมกันทั่วโลกเนี่ยนะ
อืม
ค่ะ
ตรงนี้ไม่มีใครคิดได้เลย
อ๋อ
มีแต่พระเดชหลวงพ่อพระ
อืม
อืม
เดชพระคุณหลวงพ่อเท่านั้นที่คิดได้ตรงนี้
ครับอืม
ค่ะ
แล้วไม่ให้เราปลื้มในฐานะเราเป็นลูกหลานหลวงปู่อะแล้วเราจะไปปลื้มอะไรอะ
น่าต้องขออนุญาตให้
ถามที่ว่าเราจะปลื้มอะไร
คุณนานะครับได้ฝากกับพวกเราสัก1 นาทีครับคุณนา
ถ้าจะให้นะฝากนะก็อยากบอกว่าคำพูดของป้าออนั่นแหละที่ว่า เรามาถูกทางแล้วเรามาถูกทางแล้วเนี่ย
อืม
ณวันนี้พวกเราทุกคนที่อยู่ที่นี่ก็มาถูกทางแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นก็อยากฝากว่าวิหารโคดของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะคะเพราะว่าหลวงปู่น่ะท่านตั้งใจไว้ว่าจะเลี้ยงพระเนี่ยให้ได้มากที่สุดณวันนี้หลวงพ่อของเราคือพระเดชพระคุณ หลวงพ่อธรรมชโยนะคะก็ สารมโนปณิธานของหลวงปู่เนี่ย ให้เป็นจริงเพื่อจะสร้างวิหารคดเพื่อจะเลี้ยงพระให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้เพราะฉะนั้น ก็อยากฝากว่า ให้ทุกคนทำกันให้เต็มที่เลยนะวิหารคดเนี่ยแม้แต่ตัวน้องอุ่นเองเนี่ยก็อธิษฐานตลอดแล้วก็ทำตลอดว่า ขอให้ได้อยู่แนวหน้าของการสร้างบารมีทั้งกำลังกายกำลังใจกำลังทรัพย์และกำลังสติปัญญาแม้ทรัพย์จะมีน้อยก็ทุ่มสุดชีวิตอยากให้พวกเราได้ทุ่มเทกันเพื่อ มโนปณิธานของพระเดชพระคุณหลวงปู่แล้วมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อเราเป็นผู้สานต่อค่ะ
ครับสา